กล้องใครก่อนกล้องน้องได้ไหมคะเดี๋ยวก็ได้เออได้ กล้องนี้กล้องนี้ หนึ่ง
ให้พี่ป๊อปถ่ายด้วย
อ่าไม่เป็นไรไม่ได้ถ่ายก่อนเลยถ่ายก่อนเลยไม่เป็นไร มันติดเสาถอยถอยหลังให้ผมนิดนึงเพราะผมถอยไม่ได้แล้ว โอเคนะครับหนึ่งสองสามอีกเครื่องครับ นะสองสาม กองเชียร์กองเชียร์ ถ่ายเยอะไหมถ้าถ่ายเยอะไปตรงกลางเนี่ยเพราะว่าตรงนี้จะถอยไม่ไหว กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะไปตรงกลางดีกว่า
ดูไปตรงกลาง
นี่ ได้หมื่นห้า
ไปกันไปกัน ได้ไป
ใช้เงินอยู่กับใครวะเนี่ย ข้าวหมกไก่
ป้าถ่ายรูปมูลหน่อย
มวยกินข้าวอ่ะ เอามาให้ของข้าวหมกไก่
กองเชียร์กองเชียร์พี่
ไม่อยากกินข้าวหมกไก่ พี่กินแล้ว
ขาดพิธีกรไปคนไงพิธีกรไม่ว่า
อันนี้อันนี้
เอาไว้ทีมงาน
อันนี้
อ่ะมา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 
อันนี้ถอยหลังไป
วันนี้มาหมดหมู่บ้านเลยวันนี้
พี่กล้องโทรศัพท์วาง
โอเคขออนุญาตนะครับครบแล้วนะ
พิธีกรต้องมา
พิธีกรไม่มาพิธีกรภาคอยู่
ข้างหลังมองไม่เห็นนะ
โอเคขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปครับอ่ะ หนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวยาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นักมวยตั้งการ์ดอยู่อ่าไม่ต้องขอขอคอพ่อ
เอาขอเอใหม่ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
มีฉันแม่ลูกอ่อนให้แม่ลูกอ่อนไทยก่อน
เราเรา
ไหนึ่งสองสาม ใครต่อ ดูนะว่ารูปแบบนี้ไม่สวยหรอกเพราะว่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาได้ได้
ไม่เป็นคนถ่ายรูปที่
ได้
ไม่ไม่ได้จริง
เดี๋ยวได้
หนึ่ง
ก็ ทีมงานนครไม่เซ็นไม่กลับวันนี้ เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ถ่ายรูปได้ได้ได้ถ่ายรูปบ้าง
หนึ่งสอง
ใหญ่เลยช้า
เดี๋ยว ได้จ้ะได้จ้ะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปไปไปทีมงานนครทีมงานนคร
ทีมงานทีมงานนี่ก่อน
คือวันนี้ไม่ครบไม่ครับ
ได้ปะ
วันนี้แสงอาทิตย์บอกว่า ใครอยากจะถ่ายรูปก็
แค่นี้
ก็ที่ได้ผมไลฟ์สดที่กดคลิปก็มาพูดถึง ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมเสี่ยเอียงครับมีสินโหลดโชตวัฒน์ครับโปรโมเตอร์จากศึกครั้งนี้นะครับการชกวันนี้เกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
แรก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 ดู สูสีมากเอาจริงนะผม อึดอัดแทนอึดอัดแทนนักมวยนะครับสามยกแรกนี่คือ
ครับผม
มันมันมันดูคู่ขี้มาก
มันเบียดกัน
มันเบียดกันมากเบียดกันมาก แต่โอเคพอมันมายกห้าเอ้เราดูเริ่มรู้สึกแล้วว่าเหมือนอัจฉริยะเหมือนจะ เหมือนจะเบา
อ๋อเหมือนเหมือนจะแรงอาจจะถดถอยลงไป
ๆแล้วก็จังหวะที่จังหวะที่แสงอาทิตย์
อืม
กดนับแรก ผมยังคิดว่า
ครับ
จะขึ้นมาแล้วฝีมือต่อนะ
อืมอืม
แต่เจอแสงอาทิตย์กดวันนี้แล้วผมบอกเลยว่ามันมาก ผม มันเองต้องชื่นชมหัวใจจริงๆนะครับทุกคนน่าจะเห็นเหมือนผมแหละว่าตอนที่ ว่าตอนที่ได้มันหนึ่งนับอ่ะทีนี้ กดยับเลย
คือวินาทีทองน้องเนี่ย
ใช่ครับแล้วเอาแล้วน้องเขาจบแล้วจบได้ ครับ
การปั้นแสงอาทิตย์ ไปถึงระดับ ระดับโลกเลย
ครับ
ยังไงครับมีบันไดอะไร
ก็ วันนี้เอาจริงๆก่อนหน้านี้ว่าแฟนมวยหลายคนก็ยังคงข้องใจ ในตัวแสงอาทิตย์
อืม
ของจริงหรือเปล่า นะครับไม่ผ่านกุหลาบดำไหมกุหลาบดำเป็นนักมวยไทย
ครับผม
อาจจะไม่เก่งสากลนะครับ วันนี้มาเจอเจ้าแม็ก อัจฉริยะ อันนี้ผมว่า สอบผ่านนะครับอันอันนี้ไม่ ไม่ไกลเกินไปนะที่ที่จะบอกว่าตอนนี้เราเราต้องหวังแชมป์โลก
ครับ ครับผมครับในส่วนของแม็กเองเมื่อสักครู่นี้ได้ไปพูดคุย น้องบอกว่าพลาดแล้วก็จะขอสู้ต่อมวยสายนี้
ได้เลย
แม็กยังไง
ครับผมผม ผมเคยบอกแล้วมวยคู่นี้จริงๆแล้ว ผมรักน้องทั้งคู่ทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะครับแต่ว่าหน้าที่โปรโมเตอร์ต้องจัดมวยให้สนุกนะครับคู่นี้เคยจะมาประกบเจอกันทีนึงแต่มันพลาดไปสุดท้าย ได้เวลากลับมาเจอกันก็ต้องกลับมาเจอกัน
อ่า
ส่วนเจ้าแม็กนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ
ครับ
คือแม็กเป็นมวยมีฝีมือนะ
อืม
ผมว่าวันนี้น่าจะเป็นเรื่องแรงหนึ่งแล้วก็อาจจะดูประมาทไปนิดนึง
อ๋อ ครับ
นะครับผมว่าถ้าแม็กแก้เรื่องนี้ผมว่าก็ไปได้เหมือนกัน
อ่า
ครับ
ครับผมอ่ะเสียงฝากเป็นมวยติดตามหน่อยครับผม
ก็ฝากติดตามวันนี้แสงอาทิตย์ทุกคนเห็นแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองนะครับเรามา
อ่า
ปกติเราจะมาเสาร์สุดท้ายของทุกเดือน
อ่า
แต่ว่าเดือนหน้านะครับเดือนธันวาคมจะมาวันที่สิบเก้า
อ๋อมาก่อนมาก่อน
เราเลื่อนขึ้นมาเร็วเร็วขึ้นมาหนึ่งอาทิตย์นะครับสิบเก้าธันวาธีรชัยครับธีรชัยสิทธิ์หมอเสงที่ทุกคนคิดถึง
ครับ อืม อ่า
กลับมาแล้วครับมาเจอกับคนตัวลาย
ใครครับ
ครับคนตัวลายเฉลิมพล
โอ้โห
ครับผมคู่นี้
อดีตแชมป์ <laughs> อดีตแชมป์
อดีตแชมป์อดีตแชมป์เหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะครับคู่นี้รับรองสนุกมาก
มีเข็มขัดไหมครับ มีเข็มขัดไหมครับ
มีครับก็ตอนปกติเนี่ยเจ้าธีรชัยเป็นแชมป์อยู่รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชีย
อืมอืม
แต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่มีเรื่องโควิดไปเนี่ยเจ้าตัวเขาเลื้อยเวทีไปนาน
ครับ อ๋อ
น้ำหนักขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับไฟนี้ก็เลยจะเลื่อนขึ้นไปเป็นรุ่นแปดสิบโล
อืม
นะครับ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียเช่นกันครับ
ครับผมโอ้
ครับผม สิบเก้า ธันวาครับฝากติดตามด้วยครับ
อ่าแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ อ๋อไม่เป็นไรอ๋ออ๋อ
หมดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ต้องใจผมครับ ใช่